ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ CB 190X ปี 2021 ซึ่งได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศจีน ด้วยราคา 16,680 หยวน คิดเป็นเงินไทย 84,000 บาท จากอัตราแลกเปลี่ยน 1 หยวนต่อ 5.04 บาทครับ ย้อนหลังกลับไปในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2560 วู่หยาง Honda ได้ทำการเปิดตัว CB 190X ปี 2017 ขึ้นเป็นครั้งแรก ซึ่งได้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างยิ่งในช่วงเวลานั้นเพราะว่ามันคือ Adventure Touring เครื่องยนต์แบบสูบเดียว Single Overhead Camshaft 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศ ปริมาตรจริงอยู่ที่ 184.4 ซีซี ให้พลังสูงสุด 15.9 แรงม้าที่ 8,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 14.9 นิวตันเมตร ที่ 7,000 รอบต่อนาที ในขณะที่ CB 190X รุ่นใหม่ ปี 2021 นี้ มีการปรับปรุงเครื่องยนต์ให้มีพลังแรงม้าแรงบิดเพิ่มขึ้น โดยแรงม้าปรับขึ้นจาก 15.9 แรงม้าเป็น 16.3 แรงม้าที่ 8,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดปรับเพิ่มขึ้นจาก 14.9 นิวตันเมตร เป็น 15.4 นิวตันเมตร ที่ 7,000 รอบต่อนาที จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีด มี 5 เกียร์ครับ ให้ความเร็วสูงสุดระหว่าง 110 ถึง 115 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราความประหยัดอยู่ที่ 45 กิโลเมตรต่อน้ำมันเชื้อเพลิง 1 ลิตร ถังน้ำมันจุ 14 ลิตร น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 150 กิโลกรัม ถ้าเป็นรุ่น SE จะมีการติดตั้งปี๊บให้ 3 ใบ พร้อมด้วยการ์ดแฮนด์และก็ crash bar น้ำหนักรวมจะอยู่ที่ 169 กิโลกรัม สำหรับดีไซน์ของมันนั้นก็เป็นการนำดีไซน์ของตัว CB 500X Sport Adventure ของเมืองไทยเรานะครับไปเป็นต้นแบบในการพัฒนา จากรุ่นเดิมที่เป็นไฟหน้าฮาโลเจน รุ่นใหม่นี้เป็นไฟ LED 2 ชั้น พร้อมไฟ DRL ไฟฉุกเฉิน ไฟเลี้ยวไฟท้าย LED รอบคัน ชุดเรือนไมล์ของเดิมเป็นเข็มวัดรอบ และก็จอ LCD วัดความเร็ว รุ่นใหม่นี้จะเป็นหน้าจอแบบ Full LCD วัดรอบนะครับให้ redline อยู่ที่ 10,000 รอบต่อนาที บอกตัวเลขความเร็ว บอกตัวเลขเกียร์ มีนาฬิกา พร้อมช่อง USB โช้คอัพหน้าเป็นแบบ telescopic ไม่ใช่ upside down ครับ โช้คอัพหลังเป็นแบบโช้คอัพเดี่ยว ดิสเบรกหน้า 2 ลูกสูบพร้อม ABS ดิสเบรกหลังนะครับก็ให้มาด้วย โครงสร้างตัวถังเป็นแบบ Single Cradle Frame หรือว่าท่อเปลเดี่ยว สวิงอาร์มหลังเป็นท่อเหล็กเหลี่ยม พร้อมด้วยกันดีดที่ปลายสวิงอาร์ม จุดเด่นของ CB 190X ในครั้งนี้ก็คือ การปรับรูปแบบดีไซน์ของ Adventure Touring ให้มีความทันสมัย สวยคมมากขึ้น มันมีจะงอยปากเป็ดอยู่ด้านหน้า ชิวบังลมปรับได้ รวมถึงปีกครอบที่ทำเหมือนกับหม้อน้ำแต่จริงๆแล้วเป็นหม้อลมครับ จุดเด่นที่สุดของคันนี้ก็คือการออกแบบชุดไฟหน้าเป็นแบบ LED 2 ชั้น พร้อม DRL แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟท้าย LED รอบคัน ซึ่งสวยงามกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดตรงจุดนี้ คุณผู้ชมหลายท่านคงยังไม่ทราบกันนะครับว่าที่เมืองจีนนั้น Honda มี 2 บริษัทด้วยกันครับ ประกอบไปด้วยวู่หยาง Honda ที่ผลิตตัว CB 190X คันนี้ อีกบริษัทหนึ่งก็คือ Sandero Honda รวมตัวเลขการขายต่อปีมากกว่า 2 ล้านคันครับ ต้องบอกเลยว่าทำตัวเลขการขายได้สูงมากนะครับ สูงกว่าเมืองไทยของเรา คุณผู้ชมสังเกตดูนะครับจะเห็นว่าตำแหน่งของแฮนด์นั้นอยู่สูงมากนะครับ เบาะนั่งก็ไม่สูงเท่าไหร่ เน้นท่วงท่าการขับขี่แบบสบายๆ ขี่ทางไกลก็สนุก ทางเรียบก็ได้ ลุยหน่อยก็ดี เน้นขี่เท่ๆนะครับในเขตเมืองก็โอเค น่าเสียดายครับที่ว่าเมืองไทยของเรานั้น รถแนวนี้ในขนาดเครื่องยนต์ไม่ถึง 200 ซีซี ยังไม่มีโอกาสได้แจ้งเกิด ลองนึกถึงภาพ Honda เอาเครื่องยนต์ของ CBR 150R สูบเดียว 150 ซีซี มีหม้อน้ำ มาใส่เข้าไปในโฉมของ Adventure Touring แบบนี้ คุณผู้ชมคิดว่าจะขายได้หรือไม่ สำหรับ CB 190X นะครับเน้นจำหน่ายในเมืองจีนเพียงอย่างเดียว โอกาสมาขายเมืองไทยคงไม่มีแต่อย่างใด เรื่องราวการพัฒนามอเตอร์ไซค์ Adventure Touring ขนาดเล็กของ Honda ในเมืองไทยจะมีหรือไม่ เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ